สวัสดีกับผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Avatar Spotlight ของไทยครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ครับ เป็นอวตารของ Devourer ครับเซต Plushies and Misfits ครับ ก็เป็นอวตารตุ๊กตาเอง ก็อย่างเช่นเคยครับ วันนี้เป็น ร่างของ Devourer ครับ เป็นร่างเกี่ยวกับ ฝั่งดีก็คือฝั่งที่เย็บถูกหลักนั่นเองของตุ๊กตา ก็ใครที่จำไม่ได้ก็ลองไปดูคลิปเก่าๆก่อนได้นะครับ ก็ซึ่งได้บอกตัวของไนฮาวไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมีเซตหนึ่งจะมี 2 ตัวครับ เป็นคู่เลย ก็มีทางด้านของเย็บแบบไม่ดีแล้วก็เย็บดี แล้วก็จะมีความพิเศษของเซตนี้ด้วยครับ โอเคครับสำหรับตัว Devourer ตัวนี้ครับ ก็เราไปดูโมเดลกันดีกว่าว่าเป็นยังไงครับ ก็เป็นสีออก เหลืองๆชมพูชมพูก็น่ารักฟุ้งฟิ้งเลยนะ
Just a minute.
เวลาเดินก็มีเป็นเหมือนหยดสีชมพู ครับ
I'm getting to it.
ตามพื้นครับนี่ครับข้างหลังก็เป็นเหมือนมีซิปครับมีซิป ส่วน
I'll get that.
มีดก็เป็นมีดเหมือนมีดพลาสติกอ่ะ เป็นตุ๊กตาฮะ
Okay.
เนี่ยส่วน Staff of the Master เก็บมาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
Right away.
มีเอฟเฟกต์สีขาวๆคล้ายๆเหมือน ขนปุย
I'm getting to it.
เป็นอะไรอะที่เขาไว้ใส่ตุ๊กตาครับ ร่วงมา
Just a minute.
โอเค ไปดู skill กันดีกว่า skill ของตัว
Okay.
อวตารตัวนี้ครับ skill แรกครับ
Just a minute.
นี่ไง
I'm getting to it.
จะเป็นเหมือนตัวหนีบครับ
Get them, Pinky!
This seems familiar.
จะเป็นเหมือนตัวหนีบมากกว่านะ
No one gives a hug like Pinky!
Let's do this.
ส่วน skill 2ครับนี่ครับ
I am here to help the sisters.
ตดสฟุ้งฟิ้งเลย
Just a minute.
เนี่ยเอฟเฟกต์สวยงามเลยครับบอกเลยอันนี้ ใครที่ชอบเอฟเฟกต์อย่างนี้ก็นั่นแหละครับ
Okay.
เตรียมจับจองไว้ได้เลย ส่วน skill 3 ก็ไม่น่าจะเห็นผลอะไรหรอกครับ
Just a minute.
ก็ไปดู ulti ดีกว่า
Yum, yum.
เนี่ยก็จะประมาณนี้ครับ
I'll get that. Yum, yum. Just a minute.
โอเค ไปดู SmackDown ดีกว่า SmackDown เป็นไง
You selfishly ruined the snacks, so I'm eating you.
บ้าง มีตดด้วย
I'm getting to it. Worst snack ever. Tastes like jerk.
เนี่ยก็จะประมาณนี้ครับ
I'll get that.
ส่วนการตีปกติฮะเนี่ย
Okay.
What are we waiting
จะมีเป็นเหมือนเอฟเฟกต์ออกมาด้วยฮะน่ารัก น่ารักใช้ได้เลยฮะอันนี้
No one gives a hug like me.
โอเคฮะก็เปิดขายวันที่ 30 เมษายนนี้ครับ ก็ตัวละ700 Gold Coin ครับ ก็ถ้าเกิดซื้อ 2 ตัวตัวจะได้ตัวด้านหลังด้วยนะครับ 1,000 Gold Coin ก็ซื้อแบบเป็นแพ็คนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดเราเลือกอวตารตัวนี้เป็นอวตารเริ่มต้นในการเล่น อวตารอีกตัวหนึ่งครับข้างหลังครับก็จะเป็นอวตารในช่วงของกลางคืนนั่นเอง ตัวนี้ก็จะเป็นช่วงกลางวัน แต่ถ้าเกิดเราสลับกันเราเลือกอวตารตัวนี้เป็นทางด้านของ
Stone Daddies are taking over the orphanage.
ช่วงกลาง คืน อวตารที่เป็นตัวนี้ครับเป็นฝ่ายดีครับก็จะเป็นช่วงกลางคืนแทน เดี๋ยวผมพูดผิดมันน่าจะพูดผิดอวตารตัวนี้ถ้าเกิดเลือกเป็นตัว ของกลางวัน
I'm going to gorge myself on stuffing.
ตัวนี้ก็จะเป็นกลางคืนแทนโอเคครับยังไงก็ต้องขอตัวลาก่อนไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับที่นี้ราตรีสวัสดิ์ครับ